ศิริกัญญายินดีแพทองธารนั่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นางสาวศิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลแสดงความเห็นกรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรขึ้นแท่นเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ว่าขอแสดงความยินดีที่รับตำแหน่งหัวหน้าพรรคพร้อมทีมคณะกรรมการบริหารพรรคซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่โดยมองว่าเป็นโอกาสดีที่ทำให้การเมืองไทยมีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นและส่งเสริมให้ประชาชนได้พิจารณาตัวเลือกพรรคการเมืองที่จะมีการแข่งขันกันถือเป็นนิมิตหมายที่ดีที่มีนางสาวแพทองธารเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ก็คิดว่าก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะแล้วก็ทำให้ในตลาดพรรคการเมืองไทยเนี่ยมันมีตัวเลือกตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยสามารถมีมีตัวเลือกมีแนวทางที่จะได้ประโยชน์มากขึ้นจากการที่พรรคการเมืองเนี่ยแข่งขันกันนะคะแล้วก็คิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่มีคุณแพทองธารมาเป็นหัวหน้าพรรคของทางพรรคเพื่อไทยค่ะ
ส่วนกรณีที่นายเศรษฐาหลุดออกมาว่ามีนายกสองคนก็จะเป็นการส่งสัญญาณเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีอันใกล้นี้หรือไม่นางสาวศิริกัญญากล่าวว่าต้องสอบถามนายเศรษฐาว่าหมายถึงใครว่านายกรัฐมนตรีสองคนหมายถึงนายเศรษฐากับนางสาวแพทองธารหรือมีใครคนอื่นอีกหรือไม่เนื่องจากไม่ทราบว่านายเศรษฐาพูดถึงใครแต่ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่จะมาเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีกันง่ายๆเพราะเพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งเพียงสองเดือนต้องดูไปในระยะยาว นางสาวศิริกัญญายังกล่าวถึงการที่นายเศรษฐาชื่นชมนางสาวแพทองธารว่าเหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีว่าอาจเป็นเรื่องภายในพรรคเพื่อไทยที่อาจจะไปสลับสับเปลี่ยนตัวกันหรือเปล่าแล้วไม่ทราบว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
อย่างล่าสุดเองคุณเศรษฐาก็เคยหลุดปากออกมาเรื่องของนายกสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีมองว่าจะมีการส่งสัญญาณอะไรไหมจะมีการเปลี่ยนตัวนายกในอนาคตอันใกล้นี้ไหมคะ
อ๋ออันนั้นก็คงจะต้องไปไปสอบถามคุณเศรษฐาว่าหมายถึงใครว่านายกสองคนนี้เป็น คุณเศรษฐากับคุณแพทองธารหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนไหนอื่นเพราะว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณเศรษฐากำลังพูดถึงใครบ้างนะคะแต่ว่าคงไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่จะมาเปลี่ยนตัวนายกกันง่ายๆนะคะเพราะว่าเพิ่งจะเข้ารับตำแหน่งกันมาได้สองเดือนเองนะคะเราก็คงจะต้องดูไปในระยะยาว
เพราะอย่างคุณเศรษฐาเองก็ชื่นชมว่าคุณอิงเหมาะที่จะเป็นนายกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องภายในพรรคอะค่ะที่เขาจะไปสลับสับเปลี่ยนเปลี่ยนตัวกันหรือเปล่า